ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ถ้าพึงหวังพบกัน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับฆราวาสชั้นเลิศ หน้า 79จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 21 หน้าที่ 81 ข้อที่ 56 ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภรรยาและสามีทั้งสอง พึงหวังพบกันและกัน ทั้งในปัจจุบัน และในสัมปรายภพทั้งสองเที่ยว พึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกัน ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพ ภรรยาและสามีทั้งสอง เป็นผู้มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวม เป็นอยู่โดยธรรม เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุกทั้งสองฝ่าย มีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามรมณ์ เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก